สำรวจด่วนครับว่าคุณมีเส้นเป็นสัญลักษณ์ตัว V ปรากฏขึ้นบนเส้นชีวิตหรือไม่เส้นชีวิตคือเส้นที่โค้งไปตามนิ้วโป้งนะครับเส้นชีวิตคือเส้นที่โค้งไปตามนิ้วโป้งแล้วก็เป็นมีสัญลักษณ์ตัว V เป็นตั้งขึ้นแบบดังปกคลิปใครที่มีเส้นแบบนี้นะเขาบอกว่าคุณเป็นคนชอบเรียนรู้เป็นคนที่มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอยู่เรื่อยนะครับแต่โอกาสในที่นี้หมายถึงว่ามันจะมีช่องทางให้คุณจะได้ไปให้คุณจะได้ทำแล้วก็คุณเป็นคนที่ทำมาหาอะไรทำหลากหลายนะครับ ทีนี้เป็นคนหัวดีด้วยนะครับแต่ทีนี้มันจะบอกว่าความที่ความโชคดีของเราหรือโอกาสที่มันเข้ามาเนี่ยมันจะพาชีวิตเราไปประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จนั้นจะต้องไปดูเส้นวาสนาประกอบ ทีนี้ถ้าเรามีสัญลักษณ์ตัว V ในเบื้องต้นก่อนแสดงว่าเราจะทำอะไรเนี่ยแค่มองหาหรือว่า นึกจะทำปุ๊บเดี๋ยวช่องทางโอกาสมันจะมา แต่ทีนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จต้องดูเส้นวาสนาเส้นวาสนาคือเส้นที่มีปลายชี้ไปหาเนินนิ้วกลางนะครับดังปกคลิปนะอาจารย์เขียนรูปให้ท่านผู้ชมดูนะ ใครที่มีเส้นวาสนานะครับเป็นเหมือนหมายเลขหนึ่งคือหยุดอยู่ตรงที่ราบลำบากคือไม่ไม่ไม่ทะลุไม่ทะลุเส้นสมองตรงเนี้ย นะครับคือคนที่มีหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองคือหมายหมายเลขหนึ่งเนี่ยวิ่งมาหยุดแค่ตรงนี้ ส่วนหมายเลขสองเนี่ยคือวิ่งไม่ทะลุเส้นสมองเส้นสมองคือเส้นนี้คือไม่ทะลุนะไม่ทะลุนี่นะอ่าคนที่วิ่งไม่ไม่ทะลุเนี่ย แสดงว่าอะไรชีวิตนี้เนี่ยการจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันยากลำบากมากถึงจะมีโอกาสต่างๆเข้ามาคือทำแล้วมันล้มลุกคลุกคลานผิดหวังเจ๊งไปก่อนเจ๊งไปแล้วเจ๊งไปแล้วแล้วก็ลุกขึ้นมาหาอะไรทำใหม่สู้ใหม่ทำใหม่ กว่าจะได้ดีเนี่ยต้องแบบสามสิบขึ้นไปแล้วอ่ะนะแต่ว่ามันก็ยังมี เจ๊งบ้าง สำเร็จบ้างนะคือเอาง่ายๆว่าคนที่มีเป็นเส้นวาสนาเป็นเส้นสั้น นะแบบเล่นเลขหนึ่งกับเลขสองเนี่ย เหนื่อยยากการจะกว่าจะได้เงินล้านพอมีเงินล้านบางทีไปต่อยอดก็เจ๊งเจ๊งไปปุ๊บอ้าวไม่ยอดท้อฟื้นใหม่สู้ใหม่ลุยใหม่สะสมมีเงินล้านใหม่อะไรแบบนี้วนไปใครที่มีเป็นหมายเหมือนหมายเหมือนหมายเลขสามนะหมายเลขสามนี่ดีสุดสีเขียวเนี่ยที่อาจารย์วาดไว้นะ คือเส้นวาสนาวิ่งขึ้นมายื่นจากตรงไหนมาก็แล้วแต่แต่ว่ามาหยุดตรงหมายเลขสามเนี่ยนะเขาเรียกว่าที่ราบเย็นใจ อ่าใครที่มีอย่างเงี้ยปุ๊บมีสัญลักษณ์ตัว V ด้วย V แปลว่าโอกาสนะ พอมีเส้นเส้นวาสนาขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บแสดงว่าอะไรคุณจะประสบความสำเร็จทำอะไรจับอะไร มันค่อนข้างที่จะ คล่องถึงจะมีแบบอุปสรรคติดขัดบ้างแต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วสบายร่ำรวยชีวิตมีความสุขนะครับไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากให้ระบบมันทำงานของมันเองคุณเป็นคนมีหัวคิดดีนะก็จะใช้การมันสั่งการสั่งงานอะไรได้แต่จะสั่งการบัญชาการคนได้มากแค่ไหนต้องไปดูเส้นอื่นต่อนะครับต่อมาใครที่เส้นเป็นเหมือนอันที่สี่นะครับคือเส้นวาสนาทะลุขึ้นไปเหนือยืนเหนือเส้นใจนะเหมือนหมายเลขสี่เนี่ยวิ่งมาอย่างเงี้ยนะครับแสดงว่าอะไรชีวิตนี้เราเราเนี่ย จะเป็นคนที่หาอะไรทำอยู่ตลอดเวลาในการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างหลักฐานพอมีบ้านก็อยากจะมีรถพอมีรถแล้วก็อยากจะมีบ้านเพิ่มอีกหลังนึงสร้างเนื้อสร้างตัวคิดห่วงไปยันลูกยันหลานห่วงในการทำธุรกิจ บางคนคือเจ็ดสิบยังไม่ได้พักเลยนะคนที่มีเส้นแบบนี้นะแต่ที่หนักกว่านั้นก็คือใครที่มี พุ่งขึ้นตรงไป เหมือนเลขห้า อันนี้ลำบากสุด นะเขาเรียกว่าตุยตาไม่หลับ ห่วงไปหมดทุกอย่างจะทำอะไรห่วงทุกอย่างความทะเยอทะยานมันผลักดันใจเนาะบางครั้งเนี่ยมันทรมานเพราะเราห่วงไปทุกอย่างให้คนอื่นทำแทนก็ไม่ได้เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบนอน ไอ ซี ยู ยังห่วงอยู่เลยทรัพย์สมบัติชั้นบริษัทชั้นนะมันจะเป็นยังไงใครจะดูแลต่อ โอ้อันนี้ลำบากสุดใครที่มีเส้นวาสนาเป็นสัญลักษณ์ มีมีมีเส้นตัววีกับเส้นวาสนาตามที่อาจารย์เล่า ลองมาแชร์ประสบการณ์ให้อาจารย์ฟังหน่อยว่าเออของคุณเป็นแบบนี้หรือไม่หรือคุณไปดูของคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าแล้วก็ลองซักถามเขาว่าเออเป็นอย่างอาจารย์บอกหรือเปล่าถ้าเป็นแบบอาจารย์บอกมาคอมเมนต์บอกอาจารย์ทีส่วนใครอยากจะสักยันต์อยากจะดูดวงอยากจะดูฮวงจุ้ยอาจารย์ยินดีต้อนรับนะสุดท้ายนี้อาจารย์อวยพรขอให้คุณมีความสุขนะอาจารย์ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับเส้นลายมือให้เกี่ยวกับความรู้เรื่องคาถาอาคมถ้าท่านอยากสักยันต์อยากดูดวงเชิญครับสำนักอยู่บางซื่อกรุงเทพสุดท้ายนี้อวยพรให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตสวัสดีครับ